สำนักข่าว BBC มีรายงานนะคะว่านายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรได้ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกค่ะว่าเขาได้ไปร่วมงานดื่มสังสรรค์ที่สวนของบ้านหมายเลข 10 ถนนดาวนิง หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีในกรุงลอนดอน ระหว่างการล็อกดาวน์ในอังกฤษช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2020 ค่ะ พร้อมทั้งเอ่ยคำขอโทษในการตอบคำถามต่อสมาชิกสภาสามัญเมื่อวานนี้โดยการจัดเลี้ยงในครั้งนั้นมีขึ้นในช่วงที่มาตรการล็อกดาวน์ในอังกฤษยังคงมีผลบังคับใช้นะคะ ก่อนที่จะมีการประกาศผ่อนคลายมาตรการคุมเข้ม หลังจากนั้นอีก 12 วัน กำหนดให้สามารถรวมตัวกันได้สูงสุด 6 คน ในสถานที่กลางแจ้ง โดยมีผลเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนปีเดียวกันค่ะ นายจอห์นสันได้กล่าวต่อสมาชิกรัฐสภาด้วยว่าชาวสหราชอาณาจักรหลายล้านคนต้องเสียสละครั้งใหญ่หลวงในช่วงที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ในรอบแรกเมื่อปี 2563 และแม้ตัวเขาเองจะมองว่างานเลี้ยงดังกล่าวเป็นการพบปะพูดคุยเรื่องงานมากกว่า และตัวเขาเองก็อยู่แค่เพียง 25 นาที แต่ต้องขออภัยจากใจจริงสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ด้านเซอร์เคียร์ สตาร์เมอร์ หัวหน้าพรรคแรงงานและผู้นำฝ่ายค้านของอังกฤษ ได้ออกมาประณามการกระทำของนายกจอห์นสันพร้อมทั้งเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ และสิ่งที่นายจอห์นสันได้ทำลงไป เขาระบุนะคะว่าชัดเจนว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมาย โกหกประชาชน และตอนนี้นายจอห์นสันไม่สามารถที่จะนำพาประเทศในสถานการณ์วิกฤตได้อีกแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตาม นายจอห์นสันเลี่ยงที่จะพูดเรื่องข้อกดดันจากฝ่ายค้านที่ให้เขาลาออกจากตำแหน่ง และเบี่ยงไปพูดเรื่องอื่นแทนระหว่างการประชุมสภาในวันนี้สื่ออังกฤษหลายๆสำนักได้มีการรายงานตรงกันอีกค่ะว่า มีหลักฐานทั้งภาพถ่ายและวิดีโอที่ชี้ชัดว่านายจอห์นสันและภรรยา เข้าร่วมการดื่มสังสรรค์กับคนหลายสิบคนที่ดาวนิงสตรีท ทั้งๆที่ตัวเขาเองเป็นผู้กำหนดกฎระเบียบต่างๆ ซึ่งก็รวมถึงการห้ามรวมกลุ่มกลางแจ้งด้วย รวมถึงหลักฐานที่ยังระบุนะคะว่าตัวเขาได้ส่งคำเชิญให้กับหลายๆคนว่าสามารถนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาร่วมงานได้ค่ะ